แพรที่ผ่าตัดหูหายแล้วเออไปเอาไอ้นี่ออกแล้วค่ะไปเอาไหมออกแล้วแต่ว่ามีมีมีเย็บมีเย็บใหม่ด้วยบางส่วนเพราะว่าแผลมันปริ ค่ะก็ต้องรอไปอีกตอนนี้สระผมไม่ได้เลยอาบน้ำโดนผมโดนอะไรไม่ได้เลยพยายามล้างหน้าก็ไม่ให้น้ำเข้าหูเข้าอะไร โอ้ยลำบากมากเหม็นหัวตัวเองมากไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อน ปล่อยจอยไปก่อนเจ็บค่ะเพราะว่ามันเพิ่งไปเย็บมาใหม่ไงมันมีอันที่เย็บมาใหม่แล้วก็มันมีอันที่เราฉีด พี อาร์ พี เข้าไปหมอก็ทำ พี อาร์ พี ปั่นเกล็ดเลือดแล้วก็ฉีดเข้าแผลเพื่อให้แผลมันสมานเร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้นนะคะก็จะเจ็บระบมอยู่เจ็บตอนฉีดก็เจ็บ นึกว่าไม่เจ็บแต่ที่สุด นะแต่ก็ทนได้อยู่ขอหนึ่งบ้านนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะใกล้แล้วเออหนึ่งบ้านไปทุกคน หนึ่งบ้านนะคะหนึ่งบ้านนะคะเออไป หนึ่งบ้านหนึ่งใจใครใจดีมาเลยพิมพ์มาเลย ใครใจดีพิมพ์มาเลยค่ะ ระวังเรื่องติดเชื้อกินยาฆ่าเชื้ออยู่ค่ะแล้วก็เขามีอันนี้มาเบตาดีนอาจารย์หมอให้ทาเบตาดีนอืมก็ระวังอยู่ แล้วก็มียาฆ่าเชื้อกินด้วยแบบกิน ประกรณ์แอบเอาไปกินด้วย
อะไรเอาใช่กินเมื่อวาน
อืม ขอหนึ่งบ้านนะคะขอหนึ่งบ้านค่ะ ขอหนึ่งบ้านอุ้ยมาแล้วขอบคุณค่ะอีกหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะร้อยสิบสี่บ้านแล้วขอบคุณพี่อ้อยจิราพันธ์นะคะขอบคุณพี่อ้อยจิราพันธ์ค่ะขอบคุณค่ะอืมไป ได้แล้วทุกคนชีวิตจริงพระจัดสรรแล้ว พระอวยพระพรเราฉ่ำแล้ววันนี้เออยังได้ออเดอร์บ้างอะไรบ้าง นะคะทุกคน
ยังแล้ว
เออไม่ได้เลยอ่ะ
โห
ไม่ได้เลยดีนะนี่แฟนมาช่วยขายช่วยอะไรอืมไม่งั้น หนักค่ะบอกเลยอืมไป นะ เอ้ยเออร้อยสิบแปดบ้านสิบแปดยี่สิบเท่าไหร่ละ
ร้อยเท่าไหร่นะสิบแปดใช่ไหม
เออ ใช่ไหมเมื่อกี้มันคืออะไรบ้าง
ก็ สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบแล้วได้ตังค์ทำบุญแล้ว <laughs> ได้กำไรได้ยี่สิบ
สิบแปดสามร้อยหกสิบ
เออเห็นไหมล่ะ สามร้อยหกสิบ สรุปเอ่อได้เงินทำบุญไม่ถึงพันแต่ทำไปหมื่นหนึ่งจบจบ จบเจ้าไม่เล่าหรือ จบเจ้าไม่เล่าหรือ หนึ่งบ้านมาเลยนะคะขอบคุณค่ะแปดร้อยแปดสิบหกท่านขอบคุณค่ะแปดร้อยแปดสิบหกท่านขอบคุณค่ะ ใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะเอองดยืมเงินทุกกรณีค่ะติดตาม creator แล้วอืมเลิศเนาะตั้งชื่อช่องให้มันชัดไปเลยแสดงว่ายืมโดนยืมเงินบ่อยนะเนี่ย น่าจะโดนยืมเงินบ่อย ถึงกับต้องแบบว่าติดไว้เลย อาจารย์เบียร์ ขายของหกชั่วโมง อ่าอะไรนะอาจารย์เบียร์ขายของหกชั่วโมงกว่าจะได้ตามเป้า อาจารย์เขามีลูกน้องมีอะไรเยอะก็แค่พอๆกับดิฉันนั่นแหละทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขออีกห้าบ้านค่ะ ขออีกห้าบ้านค่ะขอบคุณค่ะมาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์นะคะขอบพระคุณค่ะอีกห้าบ้านค่ะไปจบจบ หกชั่วโมงเลยใช่ไหม มันก็ต้องทำอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนเราก็ต้องใช้ความเพียร นะ นี่แหละชีวิตจริงชีวิตจริงคือไม่มีอะไรง่ายนะคะเนี่ยชีวิตจริงมันไม่มีอะไรง่ายหรอกทุกอย่างมันต้องอาศัยความเพียรทำสม่ำเสมอ นะ อย่าคิดว่า เอ่ออะไรมันจะง่ายมันไม่ง่ายนะสำหรับดิฉันดิฉันก็ว่าไม่ง่ายหรอก ดิฉันไม่ดูถูกความเพียรมันไม่มีอะไรมาได้ง่ายๆนะต่อให้เราจะคิดว่าเราเป็นคนดังเป็นคนมีกระแสใช่แต่กระแสมันอยู่ไม่ถาวรนะแต่สิ่งที่มันจะอยู่ถาวร จริงๆคือความเพียรของเราเราต้องเพียรขยันไม่ว่าจะแบบ วันนี้พระปีนเสาไล่ด่าอาจารย์เบียร์ด้วยเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว ก็คุณไปปรึกษาเขาจริงๆนี่ก็คุณไปปรึกษาเขาจริงๆนี่ เออก็คุณไปปรึกษาเขาอะใช่ปะล่ะก็คุณก็ไปปรึกษาเขาอาจารย์เขาเป็นคนสาธารณะเขาไม่ได้มีความลับกับใครเขาก็แค่เอามา ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ไปปรึกษามันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องอะไรใช่ปะเพราะถ้าอาจารย์เบียร์อย่างเช่นสมมตินะต่อให้คุณไปปรึกษาอาจารย์เบียร์เหมือนพระปีนเสาเนี่ยจะไปจัดกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหมอาจจะไปจัดจะไปจัดตักบาตรจะไปอะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจารย์เวลาถ้าอาจารย์เบียร์ถ้าจะทำกิจกรรมท่านก็ต้องแจ้งลูกศิษย์อยู่ดีเขาก็ต้องแจ้งกลุ่มลูกศิษย์เขาอะไรเขาใช่ปะล่ะ อยู่ดีแล้วเขาเป็นคนทำอะไรเขาเปิดเผยตรงไปตรงมาเขาไม่ได้มีลับลมคมในใช่ปะล่ะเขาก็ต้องแจ้งหน้าไลฟ์แจ้งอะไรเข้าใจเปล่า เออ แล้วมันไม่ใช่ที่ที่จะไปจัดได้มันเป็นอย่างที่อาจารย์เบียร์มองกันถูกเลยถ้าไปจัดโดนด่าแน่ไม่คุ้ม ไม่ไม่คุ้มนะครับไปใช้สถานที่ตรงนั้นอะไรตรงนั้นเนี่ยมันแบบรถมันติดรถมันอะไร รถมันติดรถมันอะไร เดี๋ยวนี้มีโซเชียลไม่ยากเลยจัดในวัดถ้าจะทำจริงๆเข้าใจอ่ะท่านมีความตั้งใจดีอะไรดีท่านก็จัดในวัดไปทำในวัด จัดในวัดทำในวัดไปไม่ต้องให้ไปเดือดร้อนใครใช้พื้นที่วัดไปขอใช้พื้นที่วัด แล้วก็บอกแจ้งประกาศแจ้งชวนโยมไปทำบุญไปอะไรตักบาตรกันก็ว่าไปอะไรเงี้ยไม่ต้องทำ <coughs> แบบที่มันแบบ นะ ใช่ปะล่ะคนบางคนเขาไม่ได้อินด้วยอ่ะเข้าใจปะไปใช้พื้นที่สาธารณะต้องระมัดระวังดราม่าจะบังเกิดขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะไปอินซีโอ้มาแล้วขอบคุณค่ะขออีกสี่ออเดอร์นะคะขออีกสี่ออเดอร์ค่ะ ขออีกสี่บ้านนะคะ ขออีกสี่บ้านค่ะใครใจดีจิ้มตะกร้าได้เลย ใครใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะสี่ออเดอร์ค่ะ สี่ออเดอร์มาเลยแปดร้อยเก้าสิบท่านขอสี่ออเดอร์ค่ะ สี่ออเดอร์ ใจดีก็สามารถจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ สี่บ้านสี่บ้านแปดร้อยแปดสิบเอ็ดท่านนะ อืม อาจารย์เบียร์น่าจะได้เป็นสองร้อยสามร้อยออเดอร์มั้งคนเขาดูเป็นพัน สองพันสามพัน นะครับเพิ่มสินค้าใหม่ได้สองลงในตะกร้าขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านนะคะกดตะกร้าได้เลยอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าค่ะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนขอบคุณค่ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดท่านขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะหนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์ได้เลยนะ หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์ได้เลยใครใจดีจิ้มตะกร้ามาเลย กำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะ ใจดีกดตะกร้าให้แม่ค้าเลยค่ะแปดร้อยหกสิบหกท่านแปดร้อยหกสิบหกท่าน ใจดีมาเลยกดตะกร้ามาเลยกดตะกร้ามาเลยนะคะ คิดถึงพี่แพรรี่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่แวะเวียนมานะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมานะคะเออแวะเวียนมา เข้ามาให้กำลังใจกันอะไรกันใดๆกันนะคะ อีกที่สี่บ้านแล้วกันเนาะไปอุ้ยขอบคุณค่าขอบคุณค่าขอบคุณค่ามาแล้วเดี๋ยวห้าทุ่มดิฉันไปแล้วกัน ไปอาบน้ำด้วยอะไรด้วยยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ ไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย นอนมาร์กหน้าก่อน ให้แฟนมาร์กหน้าให้ก่อนแล้วเธอไม่มาร์กบ้างเหรอ
มากมันจะมากอะไร
ขอบพระคุณนะคะที่รีวิว เธอซื้อมาเหรอ
ซื้อมาตามมา
อ้าวเหรอไม่มาร์กผิวเหรอ
มาผิว
ขอบคุณมากค่ะ มากผิวใช่ไหม แปดร้อยท่านนอนดึกกันเนาะทุกคนฝากติดตามช่องนี้นะติดตามกันหรือยังถือว่าคนโอ้โหคนแบบดูดิฉันเยอะนะช่องนี้ดิฉันแบบคนตามดิฉันนิดเดียวเอง เป็นช่องใหม่นะ เกือบจะท้อใจไปแล้วครั้งหนึ่งอุ้ยขอบคุณค่ะอีกหนึ่งออเดอร์มาแล้วขอบคุณค่ะเกือบจะแบบไม่สู้กับ TikTok แล้วนะหลายคนถอดไปแล้วนะหลายคนไม่ไม่ไป TikTok แล้วนะไปอื่นไปช่องนู้นช่องนี้ช่องทางอื่นกันหมดแล้วนะที่ฉันเนี่ยยังอยู่ ไม่รู้จะไปไหนแล้วหมดหนทางแล้วทุกคนเหนื่อยเหนื่อยส่งกี่วันได้คะอยู่นนนนบุรีใกล้กรุงเทพน่าจะหนึ่งวันหลังส่งก็ได้แล้วค่ะ หนึ่งวันหลังส่งขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ หนึ่งวันหลังส่งค่ะคุณแม่ หนึ่งวันหลังส่ง เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสู้เว้ย อีกนิดเดียว กดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลยค่ะเจ็ดร้อยแปดสิบสองท่านขอบคุณค่ะ กดตะกร้านะคะใครใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดท่าน มาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะ จะเก้าบ้านได้ไหมจะได้หรือเปล่าไม่รู้ จะเก้าบ้านนะคะจะได้หรือเปล่าไม่รู้ จะได้หรือเปล่าไม่รู้คอยดูกัน นะคะมาเลย เจ็ดร้อยสี่สิบสามท่านขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดท่านอินทรีแดดเดียวจ้าทอดได้แล้วพร้อมทาน ซื้อทุเรียนทอดแล้วนะคะขอบคุณพี่ ณัฐประพัฒน์ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ณัฐประพัฒน์ค่ะขอบพระคุณค่ะ จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะจิ้มตะกร้าได้เลย เพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงในตะกร้าแล้วขอบคุณค่ะ อืม สั่งแล้วครับกดติดตามแล้วพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์ทุกคนอีกแปดบ้านไปสุดท้ายจริงๆรักษาสุขภาพด้วยเด้อขอบคุณค่ะอุ้ยมาอีกแล้วขอบคุณแม่จันเพนด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยมาอีกแล้วอีกหนึ่งบ้านมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ มาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งบ้านมาแล้ว กดได้เลย สุโขทัยอะไรอร่อย เดี๋ยวต้องไป search ดูแล้วสุโขทัยอะไรอร่อยเนี่ยสุโขทัยที่ฉันนึกไม่ออกก๋วยเตี๋ยวเหรอก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย จะมีร้านอยู่ร้านเก่าแก่อยู่ร้านนึง สุโขทัยอะไรอร่อยทุกคนอาหารนะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
พุทราพุทรามันไม่ใช่กับข้าวอะสิอาหารนะคะ อะไรอร่อย นึกไม่ออกก๋วยเตี๋ยวเนาะเออ เดี๋ยวดูอาหารก่อน รี research ไว้เลย ร้านดังอุ้ยขอบคุณค่ะอีกหนึ่งบ้านมาแล้วขออีกหกบ้านนะคะ ร้านดังสุโขทัยต้องหาเลย คุณหมูตุนขอบคุณค่ะ พี่หมูตุนขอบคุณค่ะพี่หมูตุนขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ หกร้อยเก้าสิบสองท่านสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านนะคะหนึ่งบ้าน ไป เดี๋ยวก็ไปนอนแล้วเหมือนกันทุกคนอีกแป๊บนึงขออีกสักสองสามออเดอร์แล้วกัน ขออีกสักสองสามออเดอร์แล้วกันวันนี้อืมให้มันปิดแบบสวยๆหน่อย ให้มันปิดแบบตัวเลขสวยๆกลมๆปลามีทุเรียนทอดมีนะ ร้านเจ๊แฮมีหลายอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแบบ research ดู
เดี๋ยวหาไว้เลย
หาไว้เลย ร้านดังสุโขทัยอะไรเงี้ย
สุโขทัยอะไรอะไร
เพราะว่าไม่ได้อยู่เป็นสิบสิบปีแล้วบางทีมันไม่รู้นะ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดมันอาจจะแบบ
สุโขทัยอะไรอะไร
สุโขทัยอะไรอะไร สรุป
ข้าวราดแกง
เหรอ
ไม่ไม่ไม่สนุกไง
อีกหนึ่งบ้านมาแล้วขอบคุณค่ะ สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะพี่ออเดอร์ขึ้นแล้ว
วันเด็กทำเป็นโพสต์อยากกินเด็กวันพืชมงคลมึงจะไม่กินหญ้าเลยเหรอ
เนี่ยวันเด็กจะถึงแล้วใช่ปะ
ใช่เออหามีมสิเธอหามีมหน่อย
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนอีกสามบ้านค่ะแม่
โอ้ เก่งแท้
อีกสามบ้าน เพิ่งรู้เหรอว่ามีแฟนเก่งอ่ะ
ไลฟ์ไปเกือบได้ร้อยห้าสิบอะพูดเก่ง
อืมให้มันได้สักหน่อยเถอะ เขาบอกเนี่ยห้าทุ่มเดี๋ยวลงขออีกสักนิดนึงนะคะใครแบบใจดี ไม่เป็นไรค่ะพี่พิชาพี่พิชาพาอยู่อำเภออะไรนะเหมือนเคยบอกแล้วจำไม่ได้ ขอบพระคุณที่อุดหนุนนะคะ ช่วงบวชพระเป็นเป็นพระเทศดีชอบฟังเทศดีมีสาระขอบพระคุณค่ะ เยี่ยมตะกร้าเด้อ หกร้อยห้าสิบแปดท่าน ขึ้นไหมหรือไม่มีเลย ประกรณ์ว่าไงเรา
แป๊บนึง
สั่งแล้วค่ะรอบที่สองขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอืม
กูก็ต้องสองเลย
เนี่ยพี่เขาบอกสั่งแล้วค่ะรอบที่สอง ของอร่อยไงมีมาอีกแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีกสักสองบ้านได้ไหมอะ ทันไหมอีกสิบนาทีอีกสิบสองนาที อีกสิบสองนาที
มีแต่ยำมีแต่
อีกสิบสอง เออมันไม่มีอะไรให้นึกเลยนะเพราะว่ามันก็สุโขทัยมันภาคเหนือตอนล่างไหม
ก๋วยเตี๋ยว ใช่
มันต้องมีอาหารแบบ
นี่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออเออเนี่ยก๋วยเตี๋ยว สุโขทัยโอ้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ลาบ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเออใช่ทำไมเธอรู้เหรอ
รู้สิเพราะว่า
เนี่ยก๋วยเตี๋ยว นรก ชามกะละมังก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวลึกลับสุโขทัยนี่มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
ผัดไทยมีคนบอกผัดไทย ข้าวอะไรอะ อะไรคือ
โอ้
เขา
โหเธอสวยแท้
อะไร อุทยานอันนี้ตอนเขามีงานไงไอ้ถ้าจะไปตอนนี้ต้องไปตอนหน้าลอยกระทง
โอ้โห
เขาจุดเทียนเล่นไฟกันเขาก็ได้เผาเทียนเล่นไฟ
โอ้โหขนลุกว่ะ
แต่ว่า ความจริงคือ ไปไม่ไหวหรอก
โอ้
แต่สุโขทัยใหญ่ไม่แพ้กับอยุธยาเลยนะ
โหงดงามมาก
อย่าพาไปเดินเนี่ยเขาบวชวัดนี้แหละวัดมหาธาตุ
จริงเหรอ
อืม
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นเธอเป็นเนนก่อน
อ่ะก็เป็นเนรกับที่บวชเนรที่วัดมหาธาตุ
อืมเพิ่งรู้ไง
กรุงเก่า
แล้วก็เธอก็มาบวชที่วัดนี้โอ้โหขนลุกว่ะ
ใช่
สร้างหนังได้เลยอะ
ไม่ตื่น
แน่
สิบนาทีสุดท้ายจ้าสิบนาทีสุดท้ายจ้า เมื่อก่อนนางไม่ค่อยตื่นทุกคน
แน่
นางแบบชอบหลับแบบหลับลึกอ่ะ ใช่งานลอยกระทงอย่าไปเลยโอ้โหแบบรถติดแบบ เราต้องตื่นแล้วไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ไปไปไหว้พระอาจารย์ก่อนเสร็จแล้วเราจะได้ไปมาแบบ ต้องอันนี้เวลาดีๆว่ะ ต้องแพลนเวลาดีๆไม่งั้น ไม่งั้นไม่ทัน หนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะหกร้อยเก้าสิบเก้าท่าน พิษโลกอาจจะขากลับค่ะขากลับ
พิษณุโลกเมืองสองแคว
ขากลับอาจจะแวะ ไหว้พระพุทธชินราช
โอ้โห โอ้ขนลุกว่ะ
เนี่ยเด็กเด็กได้เที่ยวเขาจะอารมณ์ประมาณนี้เด็กได้เที่ยวโอ้ฮะโอ้โอ้ฮะ
เออแล้วขอเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
โอ้โอ้
แล้วขอเป็นอย่างนี้จริงๆนะเห็นอะไรแล้วมันแบบมันเป็นอย่างนี้น่ะมันตื่นเต้นอ่ะถึงเคยเห็นแล้วก็เห็นแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่
อืม กดนะคะขอบคุณค่ะอินซีดัดเดียวอินซีดัดเดียว เดี๋ยวพาไปศรีสัตว์ลองลองพิมพ์ว่าอุทยานศรีสัตว์ดิอันนั้นก็อยู่บนเขานะ อุทยานศรีสัตว์
จะได้แบบแต่งตัวถูก
อุทยาน
อุทยานศรีสัตว์
ใช่ ศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัย
เดี๋ยวไปหาซื้อซื้อห้มวกสักอันหนึ่ง
โอ
เอาอีกแล้ว <laughs> อู้อ่ะอู้อ่ะโอ้ย
สวย
สั่งรอบที่สามแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวยนะอุทยานศรีสัตว์ก็สวยนะ
โอ้โห คนยี่สิบบาท โอ้เธอ โอ้
ใช่ศรีสัตว์ก็สวย
โหสวยเนาะ
เขาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
อู้วอกวิกวอกวิก
ศรีสัตว์ครับ แต่เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางถ้านั่งรถรางอ่ะเขาจะมีเจ้าหน้าที่
ไกด์เหรอ
ใช่เขาจะมีเจ้าหน้าที่รถรางมันจะวนรอบอุทยานเลยแล้วเขาก็จะบอก ดีกว่าประวัติความเป็นมา
อุ้ยดีอ่ะชอบอ่ะ
ทุกคนเก้าบ้านสุดท้ายแล้วนะคะกดได้เลยค่ะ
มันต้องชุดชุดไทยป่ะวะ
จะใส่เหรอ
ชอบ
ร้อนนะเดี๋ยวจะบ่นร้อนอีกนะ
จริงเหรอ
มันจะร้อนนะ
น่าสนใจอ่ะแต่แต่ชุดฟอร์มันไม่หนึ่งนะ
อะไร
ที่ใส่ดาบวันนั้นนะที่ไปเออ
เออก็ลองดูสิมันมีให้เช่าป่ะ
อุ้ยดีอ่ะ ชอบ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  อู้
ครั้งที่แล้วก็ไปนอนตรงอันนั้นน่ะตรงวิวดีนะคะตรงริมน้ำเลยเลยเลยวัดพระพุทธชินราชไปนิดนึงเข้าไปอ่ะไปคนเดียวได้นะทริปนั้นน่ะเลิศมาขับรถคนเดียวไปคนเดียวเลยอ่ะ ไปคนเดียวนะขึ้นเหนือครั้งที่แล้วอ่ะเพราะว่าไปทำงานที่นครสวรรค์เสร็จแล้วก็ต่อไปต่อคนเดียวเลย
อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว สุโขทัยก็คือที่เขาจัดงานลอยกระทงใหญ่ๆอ่ะ เคยเห็นใน
ก็ใช่ไง
YouTube
ใช่ไง ขอหนึ่งบ้านนะคะทุกคนหกร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านขอหนึ่งออเดอร์ค่ะ ขอหนึ่งออเดอร์นะขอบพระคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์เท่านั้น ได้ดูเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ช่วงนี้ทุ่งเสลี่ยมสิบแปดองศาเอ้าพี่อยู่แถวไหน ดิฉันว่าจะแวบๆไปนะแต่ดิฉันอาจจะไม่ได้เข้าวัด <laughs> อาจจะแวบๆไปเดี๋ยวดูกันไปดูเพราะว่าไม่ได้ไปนานน่ะ เป็นสิบกว่าปีแล้ววะ สิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วที่ที่แบบว่าพอย้ายมาอยู่แบบอ๋อเหมืองนาวัดเหมืองนาสมัยเป็นเณรชอบไปเดินนะ วัดเหมืองนามันจะมีตลาดตลาดนัดตอนเย็น ชอบไปเดินไปซื้อต้นไม้ไปอะไรแต่คนก็เยอะ <laughs> เมืองนาวัดเป็นวัดเอ่อเจ้าคณะอำเภอเก่าสมัยก่อนหลวงพ่อสิ้นไปแล้ว วัดเหมืองนา ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีตลาดนัดอยู่หรือเปล่า ชอบไปซื้อปลามาเลี้ยงสมัยเป็นเณรสมัยเป็นเณรไปเที่ยวตลาดนัด <laughs> แต่เขาจะไม่ค่อยอันนี้นะคนทางเหนือโยมทางเหนือเขาจะแบบ ค่อนข้างแบบว่าใจดีใจดีกับพระกับเณรเพราะเขาไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่อันนี้อันนี้พูดแบบตามความเป็นจริงเลยนะไม่ค่อยเท่าไหร่เขาค่อนข้างแบบ แบบ ไม่อะไรกับพระเณรมากสมัยฉันไปอยู่ มีตลาดนัดวัดเหมืองนาวัดท่าชุม วัดทุ่งเสลี่ยมวัดทุ่งเสลี่ยมก็มีหลวงพ่อศิลา หลวงพ่อศิลาชอบอยู่อย่างเดียวนะสมัยเป็นสมัยเป็นเณรน่ะชอบแบบถ้าแบบได้ตาลก๋วยสลากเนี่ยจะชอบมากรอแต่ว่าเมื่อไหร่แบบ <laughs> เมื่อไหร่จะถึงหน้าตาลก๋วยสลากจังเพราะว่ามันได้เงินเยอะ ตอนเป็นเณรน่ะ เขาจะนิมนต์ไปรับก๋วยสลากตามวัดนั้นวัดนี้อืม ตายตาลก๋วยสลากได้ของกินได้อะไรเยอะด้วยนะ ก็จะมีแบบก๋วยอุ้มเป็นลูกๆลูกๆลูกๆมา สมัยเป็นเณร มีวัดอะไรกันวัดหลวงพ่อวัดกลางดง
แล้วเข้าพรรษาเดือนไหน
จำได้ ฮะ
เข้าพรรษาเดือนไหน
เข้าพรรษาก็ประมาณพฤษภามิถุนามิถุนาพฤษภามิถุนามิถุนาประมาณทำไม
พฤษภามิถุนา เปล่าปีนี้อยากแต่งตัว
แต่งตัวไหม
เข้าพรรษา
เหรอ
เดี๋ยวไปเดินขบวนดีกว่า
เออไปดิ
ได้คอนเทนต์ไหน
แวะนครสวรรค์ด้วยไหมคะอยากขอถ่ายรูป
โอ้
<laughs> ไปพยุหะไง
อุ้ยแต่เราเคยผ่านนี่
พยุหะคีรี
เคยผ่าน
ผ่านทางนั้นมันก็ผ่าน ทุกคนขอหนึ่งบ้านนะคะขอหนึ่งบ้าน อีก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 เจ็ดบ้านเดี๋ยวไปละเนี่ยเมาส์เพลินสนุกสนาน เมาส์เพลิน เอสุโขทัยเออโพสละสุโขทัยอะไรอร่อย
เออ
ขนมวงเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวหนูนาย่าง
โอ้
<laughs> เนี่ยเตี๋ยวต้มเตี๋ยวต้มยำสูตรสุโขทัยใช่เดี๋ยวมันต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ่ะได้
search เลยว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย
แต่ให้กินอะไรก็ได้นะกินหนูไม่เป็น
หนูนาเหรอ
อืมกบก็กินไม่เป็น
เหรอ
ขอผ่านเลย
แต่กบทอดกระเทียมอร่อยนะถ้าเธอลองกินอ่ะ กบทอดกระเทียมอร่อย ทุกคน
ข้าวเปิ๊บข้าวเปิ๊บคืออะไรอ่ะ
ข้าวเปิบ
ข้าวเปิ๊บคืออะไร
ข้าวเปิบมันจะเป็นแบบ
ขอบคุณครับ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไทยใส่ถั่วฝักยาวใช่แปลกๆ
ครับ
นี่ข้าวเปิ๊บอ๋อข้าวเปิ๊บเป็นแบบนี้เหรอนี่ไงข้าวเปิ๊บยายเครื่องเนี่ยเฮ้ยน่ากินนะ เนี่ยข้าวเปิ๊บยายเครื่องเฮ้ยสีสัตว์นี่ไงเราไปกินกันไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้าว
ราดหน้าใส่ซอสพริก ขนมมวงโอ้ขนมวง
เนี่ยข้าว เนี่ย วันนี้วันอะไรวันอังคารใช่ไหมพรุ่งนี้เนี่ยเขาเปิด
ใช่ เมื่อวันพุธ
ใช่เราก็พฤหัสเราก็ไปไงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยร้านเนี่ยข้าวเปิบยายเครื่อง เนี่ยน่าไปกินนะ
โอ้ได้ทำบล็อกดิสเลยเว้ยเฮ้ยชาร์จแบตกล้องไว้ก่อนดีกว่า
ข้าวเปิบยายเครื่อง
ชาร์จแบตอันนี้ไหมคือกล้องนี้มันสวยมากเลย
หนึ่งเดียวในโลกไม่มีสาขาด้วยนะบอกหนึ่งเดียวในโลกเฮ้ยลองไปกินดีกว่าวะ
นี่
นี่แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่แหละที่บอกเนี่ย เหรอคะพี่นวพรเดี๋ยวจะลองไป เออเนี่ยมันขึ้นนะร้านยายเครื่องนะอยู่ที่ศรีสัตว์เพราะเราจะไปศรีสัตว์อยู่แล้วไง
ใช่
เราจะไปศรีสัตว์อยู่แล้ว อยู่ตำบลบ้านตึกเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เราไปเองอยู่แล้วเราจอยๆไปเรื่อยๆไป นะต้นจันทร์ มีหลายเมนูสะอาดอร่อยเนี่ยเขาบอก
เฮ้ย
เออเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่
<coughs> นี่ทุกคนพร้อมนะครับอ่ะดูสิสวยไหมล่ะ
ร้านเอ่อ อะไรนะร้านแบบ
นี่ทุกคนมีกล้องพร้อมนะครับ
นะคะร้านแบบ ข้าวเปิบใหญ่ใหญ่เปิบใหญ่แปบอะไรไม่รู้เนี่ยนะคะ
เออไหนลองลองลอง อ่าสวัสดีครับทุกคนนะเราจะไปเที่ยวสุโขทัยกันนะครับเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ค่ะ ว่า ที่ไหนบ้างตอนนี้เรากำลังหาข้อมูลอยู่
<laughs> ถูกต้องครับผม
แล้วก็เราได้ได้อินเสิร์ตแล้วโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วเออว่าเมนูอาหารมีอะไรบ้างมีคนบอกว่ามาสุโขทัยต้องกินสองอย่างคือข้าวเปิ๊บ
อ่า ใช่ อืมแล้วก็
นะคะเราก็หาแล้วก็ขึ้นเลยข้าวเปิ๊บยายเครื่องอยู่ศรีสัตว์แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเอ่อต้มยำ
ถูกต้อง น่า
สุโขทัยก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเดียวที่ใส่ถั่วฝักยาว
ถูกต้องเราจะกินทั้ง
นะคะอ่ะเดี๋ยวขอเติมนิดก่อนเออนิดก่อนกล้องตัวเกิน
อ่ะเติมดิฟก่อนเติมดิฟก่อน อ่ะไทยอินเนาะ <laughs> เออ
อ่า นะคะเอ อ เจอกัน
บอกเลยนะครับว่าได้ทั้งของอร่อยและสถานที่สวยๆเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคน
อืม รอดูเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวส่งให้ดูเลย
มันก็เข้าเอาไปเข้าอันนี้อีกทีไง
เข้าโทรศัพท์
ไม่ใช่เข้า
อ๋อเขาแอปเหรอ
เข้าเหมยตูอีกนิดนึงสิ
เฮ้ยเธอแต่มันสวยแล้วนะเดี๋ยวให้ดู
พูดอย่างทำอย่าง
<coughs>
ขอหนึ่งบ้านค่ะขอบคุณค่ะ ขอหนึ่งบ้านทุกคนปะ อืม ได้ร้านได้อะไรละ ได้ร้านได้อะไรละค่ะเดี๋ยวเจอกันเลยนะเขาเปิดเด็กอะไรนะนั่นแหละ
นี่ ดูดิกล้องคนเนียนอันนี้ยังไม่ได้ส่งออกนะ
แล้วก็เราได้อินเสิร์ตแล้วโพสไปเรียบร้อยแล้วเออว่าเมนูอาหารมีอะไรบ้างมีคนบอกว่ามาสุโขทัยต้องกินสองอย่าง
ดีไหมดีไหม แต่มันแต่งในนี้ได้เลยนะอัตโนมัติ
ข้าวเปิ๊บ
แต่งได้เลย
ขอเติม
ดี เจ แอล Pocket ทรี เนี่ยสามารถแบบรีทัชอะไรอย่างนี้ได้เลยอ่าสวัสดีครับทุกคน เลือกได้อะไรครับมีอะไร
ขาวมาเยอะ
นะเราจะไปเที่ยวสุโขทัยกันนะครับเดี๋ยวดีไหมดูเลยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ค่ะ ว่า ที่ไหนบ้างเออ
เนาะ
จริงๆถ้าเราขยันทำมาเรานี่ไปแล้วเราทำ vlog ทำอะไรเออไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำขี้เกียจไง
รวยแล้วเธอคนคนติดตามเธอเยอะ
แต่นี้ดีนะมันเอ้ยมันเคยมีคนซื้อให้เขาเหมือนกันนะแล้วเขาไปไว้ไหนวะเนี่ยมีคนเคยซื้อให้นะแต่ไม่ได้ใช้
รุ่นนี้ไหม ดี เจ ไอ ดี เจ แอล
อยู่อยู่บ้าน
อันนี้เพิ่งรุ่นเพิ่งมีนะ
เหรอ
เพิ่งออกมาใช่เป็นของจีน
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ
กดก่อนกดก่อน
นี่ไงก็กดแล้วไม่ใช่เหรอ
กดสีแดง อย่า เออกดแล้วนี่หว่าอันนี้ก่อนถ้ากดหน่อย อันนี้มันหมุน นี่หมุนอันนี้คือหมุน
อ่ะแล้วหยุดหมุนยังไง
ปิดหมุนเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ปิดก่อนหนึ่งสองโอเคเราเปิดใหม่ กล้องนี้
แล้วกดถ่ายอ่ะ
อย่ากดถ่ายสีแดง yes
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับทุกคนเออเตรียมเลยนะครับ
เออ
ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับมีคนติดตามไม่กี่ร้อยคน
ไม่ต้องติดตามไม่มีอะไรน่าติดตามเลยค่ะไม่ต้องติดตาม
เออก็ดูไปเพราะไม่ค่อยมีคนดูไง
เอออย่างนี้เหรออ๋อมันถือได้แค่นี้ใช่ปะ
แล้วก็เอาไปลงใช่ ใช่ครับ มันดี
แล้วถ้าสมมติว่าเราจะกลับก็กลับได้เลยใช่ไหม
กลับได้เลยครับยังถ่ายอยู่ตอนนี้ครับนี่
นี่ทุกคนเห็นปะล่ะนี่
เธอมันดีอย่างหนึ่งนะเวลาเราแบบไม่รู้ข้อมูลใช่ปะเราก็ถ่ายวิวแล้วเราก็ดูโทรศัพท์อ่านข้อมูลไป
เออดีว่ะ
ดีไหมเนาะ
เดี๋ยวลองไปซื้อมาไว้อันหนึ่งป่ะ
ใช่เธอต้องแบบอันนั้น
มันไม่ค่อยมีเวลาไง ประเด็น
เธอขายของไง
ทุกคนกดตะกร้าก่อนนะอืมว่าจะเล่นละเล่นสนุกกันแล้วทีนี้
เดี๋ยว <laughs>
มันจะสนุกไปใหญ่ละกดตะกร้าก่อนเร็วทุกคนมาหนึ่งบ้านก่อน ไป หนึ่งบ้านก่อนนะคะ
ไปครับทุกคน ลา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 
กดหรือยังกดหรือยังทุกคนกดหรือยัง survey เซอร์ใจอะไรกันไปละ
ลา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 
ลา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 
กี่บ้านอะ
อืม
กี่บ้านอะ
ทำไม
เปล่าทาง
อีกนิดนึงขออีกนิดนึงเนี่ยอีกนิดนึงทุกคนขออีกนิดนึงนะอุ้ยแบตก็จะหมดแล้วอีกนิดเดียวจริงๆทุกคนไป กดให้หน่อยกดให้หน่อยทุกคนอีกนิดนึง ดิฉันจะลงไลฟ์แล้วค่ะแบตหมดแล้วเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ไปไปอีกห้าอีกห้านาทีสิบนาทีขอหนึ่งบ้านค่ะ support ทริปเราด้วย support ทริปเราด้วย support ทริปเอ่ออะไรนะทริปสุโขทัยของเราด้วยนะคะ กดตะกร้าได้เลยใครอยาก support ทริปของเรานะคะเออ plan กันไปวุ่นวายวุ่นวาย นะคะอืม
ของแซ่บไปนะ
เดี๋ยวให้ตาถ่ายให้ก็ถ่ายเราอย่างนี้ถ่ายนี่แหละแล้วก็บอก ทุกคน
เออเออได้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 
อะไรเงี้ย เออ กล้องดีจะถ่ายหน้าสวย ได้
บอกบีบอกบี
ให้ตาถ่าย
ถ่ายอะไรถ่ายกล้องเมื่อกี้เหรอ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นี่ร้านโน่นนี่นั่นนะฮะ
เออได้
ไม่เห็นไหมมีแต่คนว่าก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมนึกอะไรไม่ออกเลยอะ
ใช่พี่ต้องบอกก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยมีคน
ถั่วทอดเออถั่วทอดถั่วทอดก็ไม่ไหวถั่วทอดคือของฝาก
น้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยวมันเชียงใหม่
น้ำเงี้ยวต้องรอไปเหนือเลยไปกินของเหนือเลย
หมูนาย่าง
อืม จะกินหนูนาย่างเราต้องไปถึงนู่นเลยเหรอ
เดี๋ยวต้มยำสูตรสุโขทัยอร่อยมันต้องลองก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ขอบคุณค่ะอีกหกบ้านสุดท้ายค่ะแม่ขออีกหกบ้านสุดท้ายขอบคุณนะคะ อีกหกบ้านสุดท้ายค่ะลงไลฟ์จริงแล้วค่ะอีกหกบ้านสุดท้ายนะคะ
กล้วยเบรกแตก
เหรอโอ้กล้วยเบรกแตกมีทุกที่ป่ะ
คือ อ๋อเหรอ ขนมผิงขนมพิง
หกบ้านสุดท้ายค่ะขอบคุณค่ะหกบ้านสุดท้ายค่ะ
โอ้เขาอันนี้เขามาเมนเลยเว้ย ร้านชาบัตเตอร์ชาค่ะเออ
อืม เอ่อขายของตัวเองอะ
ขายของ
หกบ้านสุดท้ายค่ะแม่ช่วยกดหน่อยนะคะหกบ้านหกบ้านสุดท้ายจริงแล้วค่ะไปแบตเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วหกบ้านสุดท้ายแล้วไปก่อนนอนนะ
อ่าทุกคนหกบ้านสุดท้ายค่ะ เอออันนี้เขาบอกว่าการันตีว่าก๋วยเตี๋ยวป้าแขกต้องไปกิน
ไป
สุโขทัย ก๋วยเตี๋ยวไทยก๋วยเตี๋ยวพระร่วง
หกบ้านสุดท้ายนะทุกคน หกบ้านสุดท้ายค่ะ หกบ้านสุดท้าย ใครจะอุดหนุนมาหกร้อยขอหกคนเองหกร้อยขอหกคนเองค่ะอืม หกร้อยขอหกคนใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะหกร้อยขอหกบ้านค่ะ มาเลย จิ้มได้เลยค่ะจิ้มได้เลยจิ้มได้เลยอุดหนุนเราหน่อยนะคะทุกคนไปก่อนนอนส่งทุกคนเข้านอนแล้ววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แบบ อัปเดต เราเราออกไปกินข้าวข้างนอกนะ ออกไปก่อนเลยให้ไปให้ไปกินออกไปนู่นแหละเออออกไปนู่น
โอเค ข้างทางก็ได้นะอร่อยดี
ใช่ แต่คือถ้าขับเพลินอะไปถึงสิงห์บุรีอะ
อ๋อ
เดี๋ยวจากนี้ไปสิงห์บุรีมันใช้เวลาสั้นไปกินแบบแม่ลาปลาเผาอร่อยนะ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้คนยังนิยมไปอยู่ไหม ทุกคนขอหนึ่งบ้านนะ เนี่ยสองชั่วโมงถึงแล้วสิงห์บุรีจากเนี้ยไป ไปกินข้าวนู่นเลยเนาะไปกินข้าวเที่ยงที่นู่นแถวๆนู้นออกไปถึงนู่นเลย ไม่ใช่ปลาเค็มค่ะพี่เป็นปลาสดแดดเดียวเลยค่ะไม่ดองเกลือไม่ผ่านการดองเกลือไม่ผ่านการหมักเกลือนะคะเป็นปลาสดจากทะเลแล้วทำแดดเดียวเลยค่ะรสชาติอร่อยมากทานเล่นได้ ปลามันปลาทอดแล้วค่ะอุ่นทานได้เลยไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้นะคะปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่อุ่นไม่เวฟก็สามารถรับประทานได้เช่นเดียวกัน ขอหนึ่งบ้านขอหนึ่งออเดอร์นะคะขอบคุณค่ะ ขอหนึ่งบ้านขอหนึ่งออเดอร์นะคะขอบพระคุณค่ะ กดได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ พี่มาสองคนเนี่ยได้ดิฉันได้สองบ้านแล้วถ้าพี่สองคนกดคนละบ้านนะที่ถามดิฉันนะดิฉันได้สองบ้านแล้ว จริง อ่ะขอพี่สองคนเป็นแบบคนใจดีให้ดิฉันหน่อยได้ไหมเออสองคนได้สองบ้านแล้วนะ เลิศแล้วนะสองคนสองบ้านอ่ะจบเลยนะ ไป ไป มาเลยขอบคุณนะคะสองร้อยสามสิบบาทจะได้สองชิ้นนะคะสองร้อยกรัมเป็นเนื้อปลาอินทรีปลาอร่อยมากค่ะพี่แพรแม่หนูติดมากใช่คนคนที่แบบว่าพอมีอายุหน่อยจะชอบเพราะว่ามันทานง่ายคือกลิ่นด้วยกลิ่นของปลาอินทรีเนื้อปลามันหอมมากเขาแค่ขยำข้าวเนาะคือคนคนแก่คนมีอายุเขาจะไม่ชอบกินอาหารอะไรที่หนึ่งรสจัดเขากินไม่ได้เค็มจัดมันจัดอะไรอย่างเงี้ยของทอดของอะไรเขาบางทีเขาก็ไม่ชอบแต่เนื้อปลามันทานง่ายด้วยความที่ปลาอินทรีเนื้อมันหอมมาแค่คลุกข้าวหยอดน้ำปลานิดๆนะโอ้ยอร่อย รับประกันเลยลองเลยทานง่ายสุด นะทำน้ำยำสักนิดนึงราด คือที่สุด ที่สุด หายากจริงของจริงชิ้นใหญ่มากไม่ขาวใช่ค่ะเพราะเราทำแบบสดเลยปลาเราเป็นปลาสดรับมาปุ๊บทำปั๊บรับปุ๊บทำปั๊บอ่ะนะคะก็เราจะแบบคงความสดใหม่นะคะ กดได้เลยนะคะใจดีกดได้เลยค่ะ ใจดีกดได้เลยขอบคุณนะคะอืม หนึ่งบ้านนะคะขอบพระคุณค่ะ มาแล้วมาแล้วหนึ่งบ้านมาแล้วขอบคุณค่ะมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วห้านาทีห้านาทีใกล้แล้วใกล้แล้วห้านาทีค่ะ
เออ
ไป ขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะ นี่มาแล้วสี่บ้านสุดท้าย สี่บ้านสุดท้ายค่ะสี่บ้านสุดท้ายสี่ออเดอร์สุดท้ายค่ะสี่ออเดอร์สุดท้ายนะคะ สี่ออเดอร์สุดท้ายค่ะ มาแม่ช่วยกัน เห็นปะล่ะขนาดมาเที่ยวยังต้องเอาปลาเอาอะไรมาขายเลยอะแม่เห็นปะ นะมันก็อยู่กันไม่ได้นะขายของไม่ได้อยู่กันยังไง อยู่กันลำบาก นะสี่บ้านสุดท้ายจ้ะ สี่บ้านสุดท้ายสี่บ้านสุดท้ายมาเลย สี่บ้านสุดท้ายมาเลยจ้ะ อืม กดเลยนะคะกดเลยนะ สี่บ้านสุดท้ายสี่บ้านสุดท้าย กดเลยห้าร้อยหกสิบเอ็ดท่าน ห้าร้อยหกสิบเอ็ดท่านนะคะ สี่บ้านสุดท้าย ก่อนนอน มาตาแล้วเหรอทำไมไม่มาตาล่ะ
ยังรอพร้อมกัน
นี่เรามาพร้อมกัน สี่บ้านนะคะใครใจดี กดได้เลยห้าร้อยหกสิบหกท่าน โอ้เหนือสิบหกองศาเลยเหรอจังหวัดไหนว่าสิบหกองศาเนี่ย
โอ้ใช่เธอก่อนออกไปข้างนอกไปเอาอันนี้ให้อ่ะหนาวมาก
หนาวเหรอ
มาก
เหรอ
ใช่แล้วไม่ได้ซื้อเสื้อแขนยาวมาเยอะ
สองร้อยสามสิบได้สองชิ้นค่ะเป็นเนื้อปลาอินทรีนะ เป็นเนื้อปลาอินทรีนะคะพี่ขา